เชิญมาเลยนะคะ เพราะว่าเพิ่นจะเปิดอีกเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนค่ะ ปลาจุ่มนี่ก็ตั้งแต่ปลานิลค่ะปลานิลปลาคังปลาอะไรขึ้นไปแบบนี้แหละค่ะราคาก็แตกต่างกันนะคะปลานิลก็อีกราคาหนึ่งอีกปลาคังก็อีกราคาหนึ่งนะคะ ประมาณนี้เด้อ วิวคักขนาดเลย สวัสดีค่ะวันนี้แม่เพียวจะมาชมร้านปลาจุ่ม ร้านเจ้าสำราญนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ บรรยากาศรอบนอกนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศรอบนอกนะคะ สำราญปาร์คนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ บริเวณรอบนอกนะคะวิวสวยค่ะ สวยงาม ก็จะประมาณนี้นะคะ ชมรอบนอกก่อนจะมาชมข้างในนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ วันนี้แม่เพียวได้มีโอกาสมาชมค่ะ มาชมมาดู ร้านปลาจุ่มริมโขงค่ะ จะเป็นทางลงแบบนี้นะคะ สามารถไปนั่งตอนแรกตอนอย่างก็สามารถไปนั่งกินอยู่ริมโขงได้เลยค่ะท่านผู้ชม ตรงนี้นะคะเนี่ย ที่นั่งค่ะ ตอนนี้ก็นั่งบ่ได้ค่ะ เพราะว่าแดด ต้องเย็นๆค่ะ นี่ค่ะมันจะปลูกอยู่ริมโขงเลย เดี๋ยวแม่เพียวจะพาไปชมข้างในนะคะ เดี๋ยวไปชมข้างในกับแม่เพียวเด้อ ไปชมข้างในกันนะคะว่าสิเป็นจังได มีระเบียงด่านฟ้าด้วยนะคะ ด่านฟ้าให้นั่งให้ยังค่ะ ครบค่ะคักคักขนาดค่ะ ไผมาไผผ่านไปผ่านมาก็สามารถ แวะมาร้านปลาจุ่มร้านนี้ได้เลยนะคะ นี่นะคะ เจ้าสำราญปลาจุ่ม ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวถ่ายก่อน
ลงข้างล่างเลย
จ้า เดี๋ยวเข้าไปในร้านเลยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เด้อร้านเพิ่นค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
อันนี้เป็นเจ้าของร้านเหรอคะ
ใช่ค่ะ ยังไม่เรียบร้อยเลยเพราะว่ายังไม่ถึงเวลาเปิดร้าน
นี่เป็นร้าน ใช่ เปิดกี่โมงคะ
<laughs> เปิดเที่ยงค่ะ
เที่ยงอ๋อ นี่นะคะ ร้านเพิ่นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ประมาณนี้เด้อ ร้านเจ้าสำราญริมโขง นครพนมค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เมนูปลาจุ่มค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะแม่เพียว มีบันไดลงค่ะ ลงไปชั้นล่างนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นแบบ ชั้นลอยค่ะ ชั้นลอยค่ะท่านผู้ชม ชั้นลอยค่ะ เราก็สามารถนั่งกินตอนแลงก็สามารถ มาชมวิวทิวทัศน์ริมโขงได้เลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ปลาก็มีปลาในกระชังค่ะเพิ่นจะเลี้ยงในกระชังเลยนะคะ นี่เป็นกระชังปลาเด้อ นี่เด้อ นี่ก็เป็นแม่น้ำโขงนะคะ ตรงเขียวๆฝั่งโน้นก็เป็นฝั่งเพื่อนบ้านค่ะ ประเทศลาวนะคะ ฝั่งเพื่อนบ้านค่ะ ฝั่งโน้น นี่ค่ะ นี่ก็จะมีอีก3โต๊ะนั่งข้างล่างค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นซุ้มค่ะ เป็นซุ้ม บรรยากาศสวยงามค่ะท่านผู้ชมร้านนี้ เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างนะคะ เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างค่ะ พามาชมข้างล่างกันดีกว่า นี่ค่ะประมาณนี้นะคะร้านเพิ่น เดี๋ยวลงไปข้างล่างกันค่ะ เป็นบันไดเหล็กนะคะ โอ้วิวดีค่ะท่านผู้ชมยอมรับเลยไม่เพียงยอมรับเลย วิวสวยมากค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นซุ้มนะคะนี่ เป็นซุ้มอีกเดี๋ยวถอยหลังอีกค่ะ ถอยหลังก่อน เดินไวโพด นี่นะคะ จะเป็นซุ้มเล็กๆนะคะ ซุ้มเล็กๆ เราสามารถ เข้าไปข้างในได้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่เพชรจะเข้าไปข้างในนะคะ เป็นซุ้มแบบ ประตูไม้ค่ะ เป็นประตูไม้ เป็นประตูไม้เขาทำเป็นประตูไม้นะคะเบื้องนี้น่ารักค่ะ ตะมุตะมิ แล้วก็มีหน้าตรงหน้าต่างนะคะ จะประมาณนี้เด้อ ประมาณค่ะมีหน้าต่างด้วยค่ะมีหน้าต่างเปิด สามารถมานั่ง กินอาหารชมวิวริมโขงได้เลยค่ะท่านผู้ชมตรงนี้ค่ะ โอ้ค่ะขนาดราคาปลาจุ่มก็ราคาย่อมเยานะคะเดี๋ยวแม่เพชรจะไปถามเจ๊เพิ่นครับว่า มันมีราคาเท่าไหร่นะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะประมาณนี้ค่ะปลาเพิ่นก็เลี้ยงแบบ เพิ่นก็เลี้ยง ในกระชังของเพิ่นเองค่ะเป็นปลาส่วนตัวเพิ่นนะคะเนี่ย นี่ค่ะ บรรยากาศสุดๆเลยท่านผู้ชมเบิ่งนี่ เบิ่งค่ะ สุดยอดอ่ะบรรยากาศอ่ะ แม่เพียวอยากให้ FC มาสัมผัสค่ะท่านผู้ชมเบิ่งนี่มาสัมผัสกับแม่เพียวพูนค่ะแม่น้ำโขงนะคะเนาะ ไกลลิบเลยค่ะ ฝั่งเขียวเนาะก็เป็นฝั่งเพื่อนบ้านนะคะท่านผู้ชมเบิ่งไง เดี๋ยวแม่เพียวจะพาไปถาม เจ้าของร้านเพิ่นนะคะ นี่ค่ะโต๊ะนี้สามารถ จับจองได้นะคะนี่จับจองได้เลยค่ะตอนเย็นๆเพิ่นบอกเพิ่นเปิดเที่ยงนะคะ เดี๋ยวแม่เพียวสิพามา ถามเพิ่นค่ะสัมภาษณ์เพิ่นกันเลยค่ะจะเป็นแบบนี้นะคะร้านเพิ่น จะเป็นประมาณนี้นะคะชั้นล่าง เราก็สามารถ มานั่งชิวๆค่ะนั่งชิวๆกินปลาจุ่มแล้วก็ชมวิวธรรมชาติพร้อมค่ะท่านผู้ชมเบิ่งนี่ มานั่งชิวตรงนี้ได้เด้อนี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศ นะคะ สุดยอดค่ะบรรยากาศค่ะสุดยอดเลย ร้านปลาจุ่มริมโขง ไปชั้นบนกันค่ะเดี๋ยวขึ้นไปเป็นบันไดเหล็กนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปก็ไม่เพียวเด้อ
มีเครื่องดื่มมาได้เลย
เพิ่นเปิดประมาณกี่โมงนะ
เปิดเที่ยงจ้ะ
เที่ยงเป็นต้นไปถึงเที่ยงคืน
จ้า
เมนูก็มีอะไรบ้างคะที่แบบพิเศษพิเศษ
ผัดฉ่าปลาคัง เมี่ยงปลา ปลาสามรสค่ะ
อ๋อราคาก็
ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียม ทอดพริกเกลือ
อ๋อ เอปลาอะไรนะปลาจุ่มนี่ชุดเล็กมันราคาเท่าไหร่คะชุดปกตินะ
ปลาจุ่มปกติราคา มันแล้วแต่ปลาค่ะ ปลานิลกับสีสึกแหน่ปลา ปลาเพาะปลาคางตามลำดับ
อ๋อมันหลักร้อยขึ้นแม่นบ่
แน่ค่ะสุดละเท่าใดของเรา
ปลานิล
ปลาคังจะแพงสุด
อ๋อปลานิลก็ ราคาบริติดไว้เนาะ
มานั่งชิลค่ะตอนเย็น
สามารถแนะนำผ่านช่องนี้ได้เลยค่ะเอา พอไปเลย
ให้เจ๊แนะนำ